สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็พามา เดินเล่นชมเมืองนะครับ ในย่าน ประตูเชียงใหม่นะครับผมนะย่านนี้ก็เป็นย่านที่ มีความคึกคักนะครับ อยู่พอสมควรเลยนะฮะมีทั้งตลาดเช้าแล้วก็ตลาดโต้รุ่งในตอนกลางคืนนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้ <laughs> ยิ่งคึกคักไปใหญ่นะครับ เพราะว่าเหล่าน้องห่านเนี่ยนะครับ ฝูงน้องห่านที่เคยเป็นกระแสดังของเชียงใหม่เนี่ยได้กลับมาประจำจุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาครบทั้ง 10 ตัวแล้วนี่นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูน้องห่านด้วย แล้วก็เดินชมบรรยากาศของย่านประตูเชียงใหม่นะครับ ว่าจะมีความคึกคักอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปชมในคลิปเลย เย้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดของบ้านน้องห่าน เดี๋ยวตรงนี้นะที่เราเคยมาถ่ายให้แฟนๆชมกันแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็น คูเมืองนะครับผมคูเมืองด้านฝั่งทิศใต้ของเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็คือฝั่งเดียวกับ ประตูเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ข้างหน้าของเราที่เดี๋ยวเราจะเดินไปเนี่ยก็จะมีประตูเมืองที่สำคัญอีกประตูหนึ่งก็คือประตูเชียงใหม่นะครับ ตั้งอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวนี้แวะมาดูน้องห่านก่อน นี่โอ้โหดู บรรยากาศนะครับ มีความคึกคัก แฟนๆน้องห่านก็กลับมาชมแล้วนะฮะ ช่วงก่อนเนี่ยก็ น้องห่านกลับมาก่อน 5 ตัว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะทานทนกระแสไม่ไหว ก็กลับมาแล้วนะครับครบทั้ง 10 ตัวเลยอยู่ตรงนี้นะครับผม นะแล้วก็มีบรรยากาศแฟนๆเนี่ยมาชมบรรยากาศตรงนี้นะครับคึกคักมาก นี่นะ ก็ มี FC น้องห่านเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็แวะมาชมบรรยากาศตรงนี้ นี่ 10 ตัว ครบนะครับผมเนี่ยนะมีตัวหนึ่งแอบอยู่ตัวเล็กๆซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ นะโอเค นี่ก็อัปเดตบรรยากาศน้องห่าน เบาๆให้ชมนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นย่านที่มีความคึกคักมีความเจริญย่านหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะครับผม นะก็คือย่านประตูเชียงใหม่ เราพาทุกคนเดินนะเดินเล่นชมเมืองเชียงใหม่ไป นี่นะก็จะมีทั้งเซเว่นมีทั้งโลตัสเนี่ยเนาะนะครับอยู่ตรงนี้ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นตลาดประตูเชียงใหม่ เป็นตลาดที่เก่าแก่อายุกว่า 50 ปีละที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทางเดิน ริมคูนี่นะเดี๋ยวมองย้อนกลับไป ตรงนั้นก็จะเป็นมุมที่ มีน้องห่านอยู่นะครับผมแล้วเนี่ยมุมตรงนั้นพระอาทิตย์กำลังตกสวยงามมากทุกคนดูมุมนี้นะครับ นี่นะมาถ่ายรูปมาเดินเล่นกันได้เลย นะก็อยู่กลางเมืองเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงวันเสาร์ก็ ใกล้ๆนี้ก็จะมีถนนคนเดินวัวลายอีกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศนะ นี่เนาะข้างหน้าตรงนู้นเนี่ยก็คือตลาดประตูเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินค่อยๆเดินไปให้แฟนๆชม บรรยากาศมีความคึกคักนะครับรถบริเวณนี้ก็จะติดเกือบทั้งวันเลยนะครับ จนถึงช่วง 4-5 ทุ่มนั่นแหละนะเพราะว่ามันมี ตลาดโต้รุ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีหลายๆร้าน เด็ดๆอยู่ตรงนี้นะครับผมใครมาเชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาหาอะไรทานที่นี่ได้ ส่วนตลาดประตูเชียงใหม่เราก็เคยมาถ่ายให้แฟนๆชม มันก็จะเป็นตลาดเช้านะแล้วก็มี อาหารเหนือ รสชาติเด็ดนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงถ้าใคร อยากจะชิมอาหารเหนือที่เป็นรสชาติ original จริงๆ ต้องมาที่ตลาดประตูเชียงใหม่แห่งนี้นะครับผม นี่นะอันนี้ก็เป็น ตลาดโต้รุ่งนะครับของ ตลาดประตูเชียงใหม่นะครับผมนี่นะ ฝั่งซ้ายจะเป็นตลาดเช้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต้รุ่งขายกลางคืนนะครับ ในช่วงถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยโหนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก นะเพราะว่าเขามาเดินถนนคนเดินวัวลายแล้วก็เขาก็แวะมากินน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ข้าวขาหมูนะครับ ก็มีหลายอย่างให้เลือกเลยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงเนี่ยมีครบเลยนะครับ นี่แล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็คือตลาดประตูเชียงใหม่ นะตลาดเก่าแก่ที่อยู่คู่เชียงใหม่มากว่า50 ปี นี่โจ๊กก๋วยจั๊บพี่เอนี่นะข้างหลังก็จะเป็นโซนให้นั่ง มี ที่นั่งเยอะเลยนะครับก็รองรับเดี๋ยวเราเดินไปดูประตูเชียงใหม่ด้วยนะครับ นี่นะก็พาแฟนๆมาเดินเล่น ในย่านของย่านประตูเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นชื่อย่านตามชื่อของประตูเมืองเลย ผัดไทยนี่ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ นะแล้วก็ มีหลายร้านให้เลือกนะครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกตรงนี้ก็มีนะฮะ นี่เป็นเครป ก็ฝั่งนู้นเนี่ย ก็มีอยู่ด้วยนะเป็นโต้รุ่งที่อยู่ฝั่งหน้าตลาดก็มีนะครับผม โอเคไปต่อนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆเดิน พาแฟนๆชมบรรยากาศ นี่นะใครมาหาของกินยามค่ำนะครับก็ราคาไม่แพงมาที่ ตลาดประตูเชียงใหม่กันได้นะครับผม เป็นบรรยากาศที่เอามาฝากแฟนๆกัน แล้วตรงจุดนี้จะเป็น เห็นกำแพงเมืองข้างหน้านั่นไหมนั่นคือ เป็นส่วนของประตูเชียงใหม่นะครับ เนาะแต่ว่ามันจะเดินเลาะตรงนี้ไปไม่ได้เราต้องแอบเลาะมาตรงนี้ นะ เดี๋ยวขอลัดตรงนี้นิดนึง ประตูเชียงใหม่นะครับ นี่นะ นี่ก็เป็น ความเก่าแก่นะครับของประตูเชียงใหม่ ประตูสำคัญประตูเมืองสำคัญประตูหนึ่งของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับในอดีตนี่นะ ก็เป็นประตูเมืองด้านทิศใต้ จังหวัดเชียงใหม่เอ้ยเมืองเชียงใหม่เก่าเนี่ยในอดีตก็มี4แจง5ประตูนะครับผมนี่นะเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นหนึ่งประตู ของ5ประตูดังกล่าว ประตูทั้งหมดก็ประกอบด้วยนี่เลยประตูเชียงใหม่คือประตูทางด้านทิศใต้ แล้วก็มีประตูสวนปรุงซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ตรงนั้นเป็นประตูผีเพื่อเอาศพออกนะครับ แล้วก็ประตูทางด้านทิศตะวันตกก็คือประตูสวนดอก ประตูทางด้านทิศเหนือก็ประตูช้างเผือก แล้วประตูทางด้านทิศตะวันออกก็คือประตูท่าแพ นะครับ นี่นะ นี่ก็มีป้ายบอก ความหมายอยู่ ประตูเชียงใหม่เป็นประตูด้านทิศใต้ในลักษณะพญามังรายเนี่ย ใช้เป็นเส้นทางไปสู่เมืองลำพูน นี่นะครับ ก็เป็นประตูที่ ไปทางทิศใต้ไปสู่เมืองลำพูนได้นะครับนี่นะเป็นบรรยากาศของ ประตูเชียงใหม่นะครับ นี่แล้วก็นี่เป็น บรรยากาศของ เวิ้งอันนี้เราเดินออกมานอกเมืองแล้วนะ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราอยู่ในเมือง ถ้านับเมืองเชียงใหม่ในอดีตนะตรงนั้นที่เราเริ่มถ่ายที่ห่านยืนอยู่นั่นก็คือ ด้านในเมือง อันนี้ออกมาเป็นฝั่งนอกเมือง ถนนนี้ก็คือคูเมืองด้านนอก แล้วก็เมื่อกี้ก็คือคูเมืองด้านใน นะครับ นี่นะโอ้ยบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากดูท้องฟ้านะครับอาทิตย์กำลังตก แล้วตรงนั้นมี เจดีย์เก่าด้วย นะเชียงใหม่ก็จะมีวัดร้างเจดีย์เก่าเนี่ยอยู่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็น เมืองเก่านะอายุ700กว่าปีนะครับ729ปีละ นี่นะก็เป็นบรรยากาศนะอันนี้เราเดินออกมา ด้านนอกละ นี่แล้วช่วงนี้ ในคูเมืองเชียงใหม่ก็มีการ ทำถนนนะครับ เพราะว่าจากที่ผ่านมาเรามีโครงการสายไฟลงดินนะครับผม นี่นะก็จะมีการคืนพื้นที่ให้กับทางเทศบาลละและตอนนี้ก็มีการลาดถนน ใครที่เคยมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมา จะเจอถนนคูเมืองมันปุบปุบปะปะ อันนี้ก็จะเริ่มดำเนินการนะครับ ปรับปรุงให้กลับสู่สภาพเดิมนะครับนะก็ อดใจรอกันอีกนิดนะครับ ใครที่มาใช้รถใช้ถนนใน เมืองเชียงใหม่นะครับผม อีกแป๊บหนึ่งก็จะดีละ <laughs> แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศตรงตลาดโต้รุ่งที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็มีเป็นหลายสิบร้านเลยทุกคน ลองมาเลือกกินเลือกทานกันได้นะครับ ส่วน ตรงนู้น นะเห็นแยกตรงไปนั่นน่ะ ทุกวันเสาร์ ก็จะมีถนนคนเดินวัวลายนะครับ ตรงนั้นตรงไปก็คือย่านวัวลายนะครับ เป็นย่านทำเครื่องเงินเก่าแก่ของเชียงใหม่ นะทุกวันเสาร์ก็ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะมีถนนคนเดินวัวลายนะครับผม นี่คูเมืองเชียงใหม่ก็มาวิ่งออกกำลังกายอะไรกันได้นะ นี่นะข้างหน้านู้นเห็นไฟแวบๆนะก็คือเขากำลังทำถนนกันอยู่ทุกคน นะครับ นี่นะแล้วตรงนี้ก็ไปย่านวัวลายได้นะครับ อันนี้เราเดินมาอีกฝั่งอุ้ยฟ้าสวย ตอนค่ำๆนะครับ บรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่ช่วง ยามเย็นนะครับผม นี่เนาะถ้าฝั่งนู้นเราข้ามมาอีกฝั่งนะครับเมื่อกี้น้องห่านจะอยู่ฝั่งตรงนู้น เนี่ยเดี๋ยวเราเดินข้ามไปถึงสะพานตรงนู้นนะพี่สองนะ วนหนึ่งรอบให้แฟนๆชมนะครับ นี่นะอันนี้ก็คือคูเมืองด้านนอกนะครับผม ไม่รู้น้องจะเข้านอนกี่โมงเนี่ย น้องห่านของเรา
2 ทุ่มนะ
ใช่ไหม2 ทุ่มก็จะมีคนมาต้อนน้องเข้าเล้านะ นี่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศของเมืองเชียงใหม่ยามเย็นๆเอามาฝากแฟนๆกันนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวไหน ต่างจังหวัดนะครับก็เอาบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่มาฝากแฟนๆกันเลยนะครับผม นะบริเวณตรงนี้นะครับ นี่น้องห่านอยู่ฝั่งนู้น นี่คนมาเพียบเลยดูทุกคนนี่นะโอ้ ตอนนี้น้อง fever จริงๆช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้องหายไปประมาณ4 วันนะครับแฟนๆก็ มา ตามหาเลยทีเดียวนะฮะคูเมืองตรงนี้ก็เงียบเหงาไปพอสมควรเลยนะวันนี้น้องกลับมาครบ10แล้วเนี่ยทุกคน พี่ซอง นะมาครบ10เลยแล้วก็ทางเทศบาลก็เอาเก้าอี้เนี่ยมาให้ แฟนคลับนั่ง <laughs> ชมบรรยากาศน้องห่านนะครับผม นะแล้วอีกสักแป๊บน้องก็น่าจะ เลิกงานละตอนนี้6 โมงกว่าเกือบทุ่มแล้วนะครับผม นี่นะ FC น้องเยอะมาก <laughs> แล้วก็ที่สวนอบจ.ก็มีน้องหงด้วยนะแล้วก็เขาเอานายกอบจ.เอามาเพิ่มเรื่อยๆมีเป็ดแมนดาริน มี แพะแคระนี่นะครับที่เอามาเพิ่มนะก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นๆค่ำๆที่เรามาฝากแฟนๆกันนะครับ ในบรรยากาศของริมคูเมืองนะครับด้านทิศใต้เนาะด้านฝั่งประตูเชียงใหม่นะครับผม นี่ตรงนี้เขาก็เอาเก้าอี้มาให้นั่งเช่นเดียวกันนะครับไว้ ชมคูเมืองชมน้องห่านเนี่ยนะครับผม นี่นะ แล้วก็ข้างหน้าก็กำลังทำถนนกันอยู่เลย เห็นนะมานั่งเล่นก็ได้ยามเย็นๆนะครับผม มองไปฝั่งนู้นก็เป็นบ้านน้องห่าน นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะยามเย็นที่เราเอามาฝากแฟนๆกันนะครับผม นี่มองย้อนกลับไปนะครับเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนู้นอุ้ยตรงนี้ถ่ายรูปตอนกลางคืนนี่สวยมากเลย เนี่ยมันแสงไฟสะท้อนน้ำนะครับ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเป็นบรรยากาศ คร่าวๆของย่านประตูเชียงใหม่นะครับที่เราเห็นไปในคลิปนะครับผมนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย